มาดูแหวนเพชรแหวนพลอยวงนี้กันนะครับ ลูกค้าเคยไปเข้าโรงรับจำนำที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ทองนะครับจำนำไม่ได้ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจลองมาเช็คที่ร้านผมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 7.22 กรัมนะครับ มาดูชัดๆกันครับ สวยมากเลยครับ ทางร้านก็แกะพลอยแกะเพชรคืนลูกค้านะครับ น้ำหนัก 5.61 กรัมนะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจหลอมขายนะครับ ตอนหลอมใช้เวลาไม่นานนะครับ ลูกค้ายืนดูได้เลยครับ ใช้เวลาหลอม 2-3 นาทีก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นเปอร์เซ็นต์กันหลังหลอมครับ ลูกค้าตั้งใจว่าถ้าได้ 5,000 บาทก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ฝากร้าน KK Money ด้วยนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นรับซื้อทองเงินนาคนะครับ ทองต่างประเทศทองเคกรอบพระพระทองคำเหรียญทองคำทองทุกชนิดเลยนะครับ ติดต่อ @kkmoney99 ครับ หรือโทร 0867870422 ครับหลอมเสร็จแล้วนะครับ น้ำหนัก 5.57 กรัมนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้ 76%ครับ ลูกค้าได้รับเงินกลับบ้าน 13,600 บาทครับ